สวัสดีครับ พี่โชค channel ครับ วันนี้เจอกันนะครับ สวัสดีทุกท่านเลยทั้งคนไทยและคนลาวทุกท่านเลยครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์มา ให้พี่โชค channel นะครับ แล้วก็กดติดตาม ให้ด้วยนะครับ จะได้ให้กำลังใจกัน จะได้ มี คลิปแบบชาวบ้านชาวบ้าน แบบเนี้ย แบบอยู่ <laughs> ในสวนยางเนี่ยแบบเนี้ยหรือไม่งั้นก็ออกไปข้างนอกบ้างแล้วแต่คนขับรถจะพาผมไป เพราะว่าตัวเองก็ ไปเองไม่ได้หรอก บอกตรงเลยเพราะว่าร่างกายมัน พิการอยู่อะพูดง่ายๆร่างกายพิการอยู่ นะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับ ผม ด้วยบางเด้อครับ นะครับมา <coughs> วันนี้ก็มาที่ สวนแบบปกติ หน้าที่ของเรากับหน้าที่ของแฟน มาพร้อมกันแต่มาถึงที่งานแล้วมันคนละแบบ ผมก็อยู่อย่างเงี้ยนอกจากเขาใช้ ไปที่เราไปไหว แต่หน้าที่ของเขาเขาก็กรีดยาง แต่วันนี้ก็ ครึมๆอยู่เลยเนี่ยที่เห็นเนี่ยดูบรรยากาศก็ มัวๆเงี้ย แต่ไม่รู้ว่าจะ ตกอีตอนไหน อีตอนขี่ก็ขี่ไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย บทมันมาปุ๊บหยอดน้ำกรดไม่ทันเลย มันก็เสียหาย แต่วันนี้เป็น วันแรกของ วิกใหม่เนี่ยเพราะเมื่อวานนี้เพิ่งจะเอาไปขายเขา แต่เมื่อคืนเมื่อวานนี้โอ้โห กว่าจะเสร็จกัน สงสารแฟน เพราะคนเดียวอะเข็น ไปเอายางในกระบอกออกมาแล้วก็มาใส่รถมาแพ็ค แล้วฝนมันก็ตกเมื่อวานเนี่ย มันตกตั้งแต่เช้าเลย มันไม่ยอมหยุดได้เลยเปลียกหมดไอ้เราก็ไปช่วยเขาช่วยดึงดึงดึงที่เวลามันเสื้อใส่กระป๋องออกมานะมันก็ไม่ติดติดโหดึงยาก ไอ้มือเราก็มือนี้มันก็ แสบนะมันมือเรามันบาง มันบาง เพราะ เรา มือเราวันนี้มันชาแต่ไม่มีแรงด้วยมันก็เลยบาง มันก็เจ็บ แต่เราก็ฝืนนะเขาก็จะไม่ให้ช่วยทีนี้เราก็เขาคนเดียวอ่ะ เราก็ต้องช่วยเขา ไอ้สิ่งที่เราทำได้ ก็ช่วยกันเสร็จเลยมาถึงมานี่ก็ประมาณสัก6 โมง <laughs> กว่าจะเสร็จ เกือบเที่ยง นะครับ ผมก็กินข้าวไปหน่อยก็เพื่อกินยา แต่แฟนก็ ยังไม่ได้กินตั้งแต่เช้าก็ว่าได้กิน เพื่อว่า อีกสักบ่ายไปบ้านอาบน้ำอะไรเพราะเหม็น น้ำกรดนะ แล้วขนาดเรามือแสบหมดเลย ก็เมื่อวานก็ติดแบบไม่ใช่ เพื่อติดแบบลังเล นานนานได้เห็นแบบนี้จริงๆโอ้มันตก แกล้งเลยอะ ลำทั้งวัน แต่เดี๋ยววันนี้แหละเราก็ดีที่พวกเขามาบอก ก็โอ้โหน้ำยางไหลเร็วผิดปกติพวกสุก แบบเนี้ยนะ โอกาสที่ฝนจะตกนะบอกมีเยอะบอก ยางแบบเนี้ย เขาสังเกตมา นานแล้ว แบบนี้นะ ฝนตกแต่ตอน เร็วหรือช้าไม่รู้นะแต่มัน ตกเขาก็ตกอยู่แล้วมันไหลเร็วผิดปกติ ไม่รู้เราก็ ไม่เคยเห็น แล้วไม่รู้นะเราก็เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้าง แต่ เชื่อไว้ก่อนก็ดีที่สุดนะจะได้ไม่ต้อง ของจะได้ไม่ต้องเสียหาย นี่แบบวันนี้เราก็อยากให้มัน กรีดให้เสร็จก่อนให้แฟนเขากรีดเสร็จก่อนแล้วก็ อยากจะตกก็ให้ตกช่วงบ่าย 3บ่าย 4อะไรนะตกเถอะเธอจะตกก็ไหลตกไปเลย อย่างเงี้ยนะครับ เสียดายอะ เสียดายยางที่มันหยดมาบางที กรีดให้หน่อยเดียวได้ประมาณทั้งชั่วโมงเดียวมั้ง แล้วฝนมันก็ตกมันเสียดาย มันก็ไปกับน้ำหมด นี่แหละครับ ชีวิตของสวนยางเนี้ยช่วงหน้าฝน ก็ ต้องแข่งกับฝน มันกลางคืนก็ มากรีดก็กรีดไม่ได้หรอก มันตกพรำๆอยู่เรื่อยกลางคืนก็มันได้มาช่วงเช้าเนี่ย ช่วงไหนไม่ตกกำลังเล่นกันหรอก ก่อน ไปรอลุ้นอยู่จะตกไม่ตกจะตกไม่ตกนะ ถ้าไปลุ้นอย่างนั้นนะไม่ได้งานไม่ได้งานหรอกสู้เราลุยไปเลยคึมก็คึมเลย บางทีฝ่ามันจะตก ครึ่งวันว่า แต่เราไปยืนลุ้นไม่ได้ไปได้ทีได้ 2-3 ชั่วโมง ได้แค่นั้นแหละ ไหลก็ไม่เท่าไหร่สู้เราลุยเลยแต่เท้าเลยมันคึมคึมอย่างเงี้ยนะบางที มันไม่ตกได้แต่คึม <coughs> ครับพี่ๆน้องๆครับ ชาวไทยชาวลาวทุกท่านนะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามให้ พี่โชค channel เลยครับ กดเยอะๆใครที่ยังไม่ได้กดกดให้ ด้วยเด้อ <coughs> จะได้มี เพื่อนเยอะๆ ยังไงก็วันนี้ก็ มา เล่ามาคุยกัน ฟัง เพราะว่ามันนั่งคนเดียวมันก็เหงากันนะนั่งอยู่ในเถียง คนเดียวกันเพราะว่าแฟนเขาไป กรีดยาง อยู่ข้างหลังเนี่ยข้างหลัง ผมนี่แหละ ก็อีกประมาณสัก น่าจะอยู่ประมาณสัก5 แถวอะ ประมาณสัก5 แถวเขาก็เสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็เขาก็มากินข้าวเขาก็ยังไม่กินข้าว ก็อย่างเงี้ยแหละ ถ้าไปมัวลุ้นก็ฝน ก็ยังไม่ได้กรีดหรอกนั่งกลัวๆก็กล้าอย่างเงี้ย มาถึงก็ลุยเลยไอ้ข้าวเขาก็ไปกินตอนเสร็จแล้วก็กิน ก็ยังดี ดีฝ่ามันไม่ได้อะไรเลยมาแล้วไม่ได้เลยมันน่าจะนั่งลุ้นจะนั่งตุกนั่งกลัวอยู่นะมองซ้ายมองขวา ผลสุดท้ายก็ไม่ตกเนี่ยไอ้คนที่ขี่ก็ได้ไปไอ้คนที่ไม่ขี่ก็อย่างแบบที่ผมว่า เอาละครับถ้า พอ คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ จะ แล้วก็ ยังไงก็ อย่าลืมนะครับ กด ติดตามให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอ สวัสดี ลาไปก่อนแค่นี้ก่อนนะครับ ครับ ขอบคุณครับ เราก็ไม่ค่อยดีนะยืนไม่ใช่ยืน slow motion นะ เพื่อยืนตั้งตัว ให้แล้วก็เดิน ถึงเดินได้ โอ้เนี่ยนะครับเป็นยังไงนะครับ คนพิการก็ มันปุ๊บปุ๊บปั๊บ เลยก็ไม่ได้ ก็ขอเราก็ขอให้มันหายไวๆเราจะได้ไปทำงานช่วยลูกช่วยเมียมั่ง ทำเรื่องครอบครัวมั่ง นั่งนอนสบายมาตั้ง2 ปีกว่าแล้วขอให้ ได้ออกชีวิตได้ออกไปทำงาน แบบเขาบ้างเถอะ นะครับ ถ้าไปออกไม่ได้ตอนนี้ก็ยังไงก็ วอนให้ท่านกด ติดตามให้เยอะๆด้วยกัน ให้ พี่โชค channel เยอะๆ ครับเอาละครับลาแล้วครับเที่ยวนี้ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ